ครับมาดูอีกเรื่องนึงดีกว่านะครับอันนี้ เป็นทางการแล้วนะครับปล่อยออกมานะครับจาก Official เลยนะครับ
ครับ
ในที่สุดครับหลังจากที่เราอ่านข่าวนี้กันมาอย่างเนิ่นนานมีการคาดเดาต่างๆ
อืม
MasterChef The Professionals Thailand นะครับอันนี้ format ออสเตรเลียนะครับ
ครับ อ่ะเอ๊ะ
ปล่อยวันออกมาแล้วฮะนี่
คุณฮะอันนี้อังกฤษฮะ
อังกฤษใช่ไหมฮะ
ใช่อังกฤษครับ
ผมเห็นออสขออภัยฮะ อังกฤษนะครับอังกฤษ อันนี้ก็มาที่ไทยแล้วนะครับฉายวันที่9กุมภาพันธ์
อ่า
นี่
อ่า
ตามภาพนี้เลย
นี่นะฮะก็ไม่มีอะไรเยอะฮะเขาก็ขึ้นมาอย่างนี้เลย9 กุมภาพันธ์วันอาทิตย์6 โมงช่อง 7ปกติเหมือนเดิม
ครับ ครับผม
อืม
แต่ สิ่งที่ เราสงสัยต่อไปเนี่ยเอ้ย มันอาจคนอาจจะไม่ได้สงสัยแบบ
อืม
เยอะมาก
ครับ
แต่ พี่หนุ่มกิตติกรเพ็ญโรจน์นะครับผม ก็แชร์ลงใน Facebook ส่วนตัวของแกเหมือนกันแล้วก็เหมือนจะ
อ่า
คอมเมนต์ต่อมานะ
มีคอมเมนต์ซึ่งคนไปแคปเข้ามานะ คนไปแคปเข้ามาและเราพบว่าอยู่ในกลุ่มที่ชื่อว่า MasterChef Thailand Community อะไรสักอย่างหนึ่ง <laughs> ต่อ
ของ กลุ่มเฮลิโคเนียป่ะ
กลุ่มเฮลิโคเนียเราไปเช็คมาซึ่งมันก็คือการแคปไปจาก คอมเมนต์ของคุณหนุ่มอีกทีหนึ่ง เหมือนกัน เราไปดูมาแล้วนะ นะครับแต่เนื้อหาใจความของคอมเมนต์นั้นที่คนเขาแคปมาเนี่ยนะครับคุณหนุ่มเขาเขียนว่า เริ่ม วันอาทิตย์6 โมงช่อง 7 HD และ Netflix เวลา 4 ทุ่ม
Netflix อีกแล้ว
<laughs> เออ
Netflix อีกแล้ว Netflix นี่เนื้อหอมสัสๆเลยผมบอกเลย
ใช่พักนี้เนื้อฟิกขออภัย Netflix เนื้อหอมมาก <laughs> เนื้อฟิกว่ะ
เนื้อหอมจริงๆนะฮะ
เออ
ตั้งแต่
ว่า
Workpoint มาถึง
เวิร์กพอยต์
ช่องวัน
ช่องวันชัก เนี่ย Shark Tank ก็ด้วย
Shark Tank
เออ เนี่ยล่าสุด MasterChef นะฮะ ก็คือรายการดีๆที่เราอยากดูไปอยู่ Netflix กันหมดแล้วนะครับ
ครับผม
นะ
ซึ่ง format ของ MasterChef The Professionals นะฮะจะเป็น format จากอังกฤษที่จะเชิญเชฟ ที่เป็นมืออาชีพที่เป็นผู้เชี่ยวชาญเลยเนี่ย
อ่า
มาแข่งขันกันฮะ
ครับ
แข่งขันก็คล้ายๆกับ ที่เราเคยเห็นนะฮะ
เออ
เชฟธรรมดา junior senior ใดๆ
อืมคล้ายๆกัน
เซเลบริตี้ใดๆนะแต่ทั้งนี้นั้นก็รายละเอียดเพิ่มเติมรวมถึง
อืม
teaser ก็น่าจะปล่อยออกมาในอนาคตอันใกล้นะฮะ
ใช่ครับอ่ะเดี๋ยวเราติดตามนะครับแต่ผมเชื่อเลยว่าอย่าไว้ใจเฮลิโคเนีย
ครับ
เขาชอบหาอะไรมาเซอร์ไพรส์เราแต่อยู่เรื่อยอยู่แล้วฮะค่ายนี้
อืม ครับผม อีกอย่างหนึ่งที่สำคัญคือผมไม่รู้นะแต่ว่า The Spoon เขาบอกว่าเหมือนจะ ใกล้เหมือนถึงรอบ final แล้ว
เออ Spoon นี่จะนี่ final เลย ก็ใกล้จบเหมือนกัน
คือไม่แน่ใจว่าจะปิดซีซั่นหรือจะต่อเมนูใหม่
อืม
เพราะว่า เขาแข่งมาไม่กี่อย่างผัดไทย กะเพรา
เออผัดไทยกะเพราคั่วกลิ้ง
พวกกลิ้งอะไรอย่างเงี้ย มันจริงๆเมนูไทยมันมีหลายอย่างอ่ะ
มีเยอะมีเยอะ
อันนี้ไม่ชัวร์เหมือนกัน
แล้ว เอออ่ะก็เอาแค่นี้ก่อนแหละคิดว่า ถ้าจะมีต่อไปก็ขึ้นอยู่กับการพิจารณาของเขานะฮะ
ครับผม
เออก็
ครับมาที่พูดเรื่องนี้มาไม่ใช่อะไรครับผมรอ Warrior อยู่ <chuckles> รอ
อ๋อ
Ninja Warrior อยู่
นินจาวาริเออร์อุ้ย รอมาก่อนเดี๋ยวมาเดี๋ยวมา ผมเชื่ออย่างนั้นนะเดี๋ยวมาเดี๋ยวมา
ผมรอ เขายังไม่ตั้งเสาเลย
เออ
แต่ผมรออยู่นะครับ
รอก่อนรอก่อนวันเสาร์ก็คงไม่กิน Iron Chef หรอกมั้งเพราะ Iron Chef มันก็มีคนดูเยอะอยู่
Iron Chef Iron Chef ยืนระยะมาได้ขนาดนี้ผมว่าสุดยอดเลยนะ
อืม
ก็ไม่น่าจะมีแบบ ไม่น่าจะมาแทน Iron Chef หรอก Iron Chef มันยังยืนอยู่แหละ
เออ นะ อะไรอย่างนั้นนะครับอ่ะรอดูต่อไปสำหรับ MasterChef The Professionals นะครับว่าเอ๊ะจะเป็นกติกา UK ล้วนหรือจะมีกติเป็น UK ผสม
อืม
เพราะฉากที่เราทราบนะครับยังเป็นโครงอเมริกาอยู่ เออ
อเมริกาแต่มีแบบต่อเติมเข้ามา
ใช่ต่อเติมสีน้ำเงินเข้าไป
อ่า
อืม ให้มันดูขลังดูอลังการมากขึ้นนะครับ
แต่ที่เหลือเหมือนเดิมเลยนะครับกรรมการพิธีกรใดๆ
เออ อ่ะแต่สรุปยังไงครับผมต้องสมัคร Netflix ได้แล้วใช่ไหมหรือยังไง
<laughs>
<laughs> เออ
กลัวว่า Ninja Warrior เดี๋ยวก็ไป on Netflix อีก
เนี่ยตึดึง
อะไรไง
เนี่ย <laughs> เนี่ยผมต้องสมัครได้แล้วใช่ไหม
ผมต้องต่อไหมเนี่ย เริ่มต้นเดือนละ99ดูผ่านมือถือ1จอ
<laughs> ใคร
720p ด้วย
480ครับเขาบอกอย่างนั้น
อ่ะ480เหรอ
ครับผม <laughs> นะฮะง่ายกว่าเดิมอีก
มึงลดอีกแล้ว
ฮะเอาตาฮาเลย
อยากดู720นะครับเริ่มต้น
169ครับ
169นะครับ HD ก็219ใช่ไหม
เออ2 3 4 9แล้วก็419นะ
เออ นะครับแหม่ จะดึงอะไรกันเยอะขนาดนี้จริงๆ
ผมรับปวดหัวจังเลยสมัครหลายสตรีมมิ่งเนี่ยสตรีมมิ่งที่มีอยู่ก็จ่ายไม่หวั่นไม่ไหวแล้วนะ <laughs> เออ
ครับผม